สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับแสดงเบาดำครับ
มื้อนี้นะคะจะเสริมกับเฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู้พี่น้องไปว่างหันล่ะค่ะเฮ็ดวิธีเฮ็ดตำป่นปูเนาะค่ะป่นอีปูแล้วกัน หมกปลากระแงงไงแล้วค่ะพี่น้องแล้วก็มื้อนี้ก็เฮาก็สิได้ทอดไก่ในอุดำแล้วอยากเนาะค่ะซื้อไก่มาลวกผักกินกับป่นปูอีกค่ะอันนี้มันปูเนาะค่ะกระดองปูมากินข้าวกินน้ำน้ำกันได้อบัดนี้ค่ะพี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ มาเด้อค่ะบัดนี้มากินข้าวน้ำกันพี่น้องข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวหยังบุญเนี่ยค่ะ
เจ้าเฮียงแท่ง
ข้าวรวม
นะครับ
<laughs> แรงว่าแมนดอกเนาะแรงน่ะมีขาบดึก ตอนนั้นว่าสิลดหุ่นลดหุ่นเดี๋ยวจำแหงเลยคุยก่อน คุยก่อนพี่น้องอืมอืม อืมแซ่บฮะ ไม่ได้กินนม
อืม
อืมอืมอืม
ต้มหมด
จำมกปากกระเงงด้วย พอดีปะ อืม มกปากกระเงงกับนัว นัวลึก สมปานนี้น้องเอ็ดมือนั่นค่ะเป็นละ อืมแซ่บมั้ย ไม่ผิดหวัง ลวกผักกาดซ้อมค่ะกินกับป่นปู อืม อืม แม่มากินข้าวแม่ <laughs> อายกล้องบ้าง <laughs> มกปากกระแยงแซ่บๆ อืม เรือมกหนึ่งแม่ แม่ เรือมกหนึ่งเอาไว้แม่พอดีด้วย เอาจานมาใส่เอา ให้ไปกินกับแม่หน้าพอดี สีงามงาม น้ำเงินกับขาวมันเข้ากันเนาะ ยุ่หมอสุกละ พอดีอยู่ ปนอีปู
เออ
แซ่บคัก
อืม
เนี่ย
ว่าครับนี่มา อะไร
มาสีแม่มานั่ง <laughs> เอาไว้เมื่อจำกันไม่น่าก็ดี
นี่ก็ร่มดีเป็นแต่เย็นดีด้วย
ลมดีลมลง
ได้คนละหมก
เอางงตัว
ได้ผู้ละหมก ปากกระแยงซื้อมาเมื่อนั้นก็ไม่ไม่
ทีนี้
แม่เราซื้อไปให้
เอาหนึ่งสีเบิ้งครับ
อืม อืมแซ่บปน
ก้นผูสิ
ปนปูดนะ
หางก็ขั้นเนี่ยพ่อ หางก็ขั้น อันมือคืนเนี่ย
อย่าเพิ่งกินเด้อ
โอ้แซ่บเลยบน
บ่ได้มาโซพี่น้องเนาะ เมื่อคืนนี่ลกหอมแม่ยาอยู่ห้างเนี่ย ได้กำหนึ่ง แล้วกับ ประกาศสอยค่ะได้หน่อยนึง ก็เลยคั่นไว้ย่างละถุง ได้ขาบหนึ่งอยู่เด้ ประกาศซ้อมกำลังอ่อนดี ไปขอซื้อผักไม่ย้ายมาคั่นสมครับปะ
เขาไหม
กินข้าวจ้า
เขา
มาแม่มากินข้าว
เขาว่าจ้า พอไปหน้าแล้วมวยลูกมันครับ
แม่ย้ายไปแล้วว่าผัก ไปขอซื้อแล้วปะ
ไม่
เมื่อนี้ละไปลกเอาเลย
อืมไปไป
เนาะกินข้าวอิ่ม
แล้วขันด้วย
มาคั่นแหละ
อืม
เมาแล้วหมด เมาแล้วหมดนานเลย ผักกาดนี่ อืมปากกระแงกับมันมันน่ะพี่น้องมันซ้อน ปากกระแงเอียงก็ตัวใหญ่เลยบ้านนอก ปากกระแงมีหลายพันเลยเลยค่ะ
ไปยังไรอ่ะ
งาม แหกวีเสียไว้หน้าบ้านแม่เนี่ย <laughs> อืม ขอบคุณค่ะอ๋อผมเป็นน้ำผักกาดที่เขากำลังเบาถึงปะเนี่ย
ปน
อืม
ปนปูแซ่บไหม
อืม
ที่บ้านเนื้อนะเก็บไปกินไว้อยู่ในบ้านเนื้อ
บ้า เก็บมาขันสมนะ
มันไม่มีเวลาหดลงหดหยา
อันเดียขันสมซองถุงไว้นะแม่เมื่อคืนนี่อยู่หน้าบ้าน <laughs>
บอกได้เลย อืม ขอท่าเจ้าคนปู
แบบบ้า
เออค่ะที่อัดคนอ่ะที่แบบนู้นเนาะ
อืม
คนปูเนาะเสียงกันลงนี้
ปูนมันเดือ
อยู่ปูปูยังมันนี่สาว
อืม
แซ่บเด้อปู
เฮ็ดแบบไหนเดี๋ยวตำวะ
ปูยัง
ปิ้งเอาก็ได้ต้มเอาก็ได้แกะเอาตะเอิก
เอาแล้วต้องตำ
จำ
ค่ะ
ปูยังแซ่บเด้อ
อืม หอมไปหนึ่ง
หมกป่าพอดีปะ ถึงไหมบ่
อืมก็ดี
ว่าไว้ละไว้ว่าจะเอาไม่ไปเพื่อน
ก็ถึงแล้ว
เออ
อืม
ก่อน ไปครับวะ มามา
ปูดองกระดองปูค่ะปูดองส้น จำเขาเน็กอืมมัน ถึงหุยหุย
ขาวอ่ะ ขาวอ่ะ ได้เลยได้ตัวนั้นแม่ บ่ตัวนั้นตัวล่างอะไรล่างมาก่อน เด้อเอามาอีก เออละ แม่นละ อะไร
อายุสร้างกะเมื่ออื่นกันน่าจะเรียกเครื่องมืออยู่หรอกค่ะ
มาตัวนี้จางอยู่นี่มาลองนี่นี่ อัน
มามือนี่กับปูกระเบื้องครัวแล้ว
บ่แม่เจ้าละยามาสีขาวนี่นะเออ ว่า
อืม หมกป่าแสบนี่พี่น้อง อืมเปิดไม้บ้าง
ครับปนปูฮะ
<laughs> เอาไปได้กินโดนเนาะ
อืม
แม่เราก็เฮ็ดอยู่ดอกราคาแต่ว่าสะสมบ่ได้ทายให้พี่น้องเบิ่ง คันเราคิดอยากแล้วก็
คือสอบของเจ้าบ่
อืม
หน่อย
อืมป่นปูพี่น้องเอ้ยแซ่บครับ
โอ้คนเสื้อเรียน
คือมองงามงาม
แม่อยู่นี่ลูก
เอามา
เอาไปเรียนแต่
สุดพ่อตู่เนาะ
มาไปมาไหม
ไม่ได้ให้การบ้านนี่มากันเนาะ
แต่อย่ามากมากเลยจำตองปู
โอ้ยสอนสอนเงี้ยแล้วนี่ ไม่ได้การบ้าน
ทำไมเราใส่รองเท้าลูกอ่ะใส่รองเท้าเลย
หูว่าบักนี่อะไรสิเสืออะไร
นี่
ต้องมีคนเดียว ผมเรียนบ่ไปเลยบ่อยากไปคือบ่ไป
กินข้าวไหมคะ
เสืออะไรเลยบักนี้
ว่ามันไม่กินกันหน่อยครับแท้ขอว่าใหญ่มาว่าจะมากินยาติดยาติดคุกวะขอว่าจะไม่จักยาแล้ว
มัน มันสิออกเสียงให้เจหน่อยอยู่ดิ
ใหญ่มาจะบอกกลับตัวบอกว่า
อืม จับ
กลับไปแล้ว
ออกเสียงหน่อย
ปูก็เห็นปูไหม
ครับว่า
ตัวผักบุ้ง
เอาอะไรเหรอ
กัดให้ด้วยนะกัดกล้ามปูเนี่ยกินนะ
แกกล้ามปูเด้ กล้ามปูยังไงเด้
กัดกัดคนไหมนี่
ร้านอยู่บ้านมาใครมักมันนี่มันมักงามปูตัว จำมุมเขาแซ่บ
เอากัด
มาเด้อพี่น้องแซ่บนี่ค่ะ
ก่อนมันจะกัดเราเรากัดมันก่อนเอากัดมันก่อนเร็ว อะไร
ตัวใหญ่ก็มีเหรอ
เออมีทั้งใหญ่ทั้ง ตัวเล็กนั่นนะ
น้อยๆจริงๆสิหินดีเด้อน่ะ ผักกาดหิน
อ่ากินข้าวปุ้นก็ดีก็แซ่บ
อืม
แล้วจากนั้นมันกิน นี่มันแกนเขาแซ่บไร
อืม
นี่ว่าเราก็กินเอา นี่นี่ออกไปทางไป
คน เออ
แซ่บเฮ็ดในอยู่ในกิน สู้พี่น้องกินแต่ละมื้อมากินข้าวซะ
แซ่บก้นปูแซ่บ
อืมมันมันมันเนื้อหมู ไหนแล้วไหนไหนลูก
อืม
อืม อืมอืม ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้แหละแล้วลูกมันก็เดิน
แม่เหลืออยู่หั่น เหลืออยู่หั่นในป้นไงอีกปะเนี่ย เอาเดี๋ยว
ที่ไหนป้นมาเนี่ย
อืม
อืมเสีย
ถ้าแม่ดูตำแนวก็ตำทั้งกล้ามทั้งอย่างตลอด
ป่นแล้วแบบขวาวะเรือป่นแล้วใส่เครื่องแล้วแล้ว
บ่ ตำพริกผง
เออจังว่าไม่ได้ขวานบ่
บ่
ไม่ได้ขวานใช่ไหม
ใช้แต่น้ำมันน้ำต้มมัน
ป่นแล้วใส่เครื่องปรุงแล้วก็แล้ว
เมื่อนี้ได้ขายสูตรแล้วค่ะ
แซ่บเลย อืม
อืม
ตอนพวกวันนี้อยากกันเลยแล้วนางฝอกันอยู่ดีแล้วหอมเนาะ ไม่ละ
พี่น้องเป็นแซว พี่น้องเป็นแซววันไหนหูดำบันนี้จากเมีย
นี่ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้กินข้าว
อืม อากาศซ้อมลวกสุด
นะ
ๆอืม
เหลือ
อืม
ตัวใหญ่อยู่
บอกเก่งเก่งพี่น้อง
อืมคนนี้ร้องไห้เลย อะไร เขือเทศเขือเทศ อะไร
อืม
อืม
คัน
ไกลไกลไกลเขาบ้านเร็วไกลเขาบ้านถูกไหม
คันโตโบราโบราณ
เออ เร็วไกลขี่โอ้ย
ไปไปฆ่าไก่เลยไป
น่ะก็ลองยินเสียงหลานนะ
อืม
ฆ่าไก่ไม่ตาต้มไป
ฮ้อนฮ้อนท่าน ตอนนี้ยินเสียงมัน
อืม
ฆ่าไก่ไม่ตาต้มไป
ผักกาดหินแซ่บ
อย่าห้องยายของห้องอย่าปาก
นี่ไว้
อืมอย่าปากเออ
โอ้แซ่บครับ
ห้องยังอยู่ดิ อย่าห้อง
อืม อืม รอบนี้เสียเข่าหลายก็รอบที่แล้ว มันสมแล้ว
แซ่บดีมาสมปลา
อืม สมปลา
เขาตู้เย็นได้เลย
รอบนี้เสียเข่าเสียกระเทียมหลายขึ้น เป็นเร็ว สามมื้อ
เอาลุงมีนี่อิ่มไหมเดี๋ยว
อืมกินนั่นนี่แหละได้กินดู เดี๋ยวขึ้นหนึ่งสองสามเดียว กินนิดหน่อยแล้ว
มันแมนอยากเนี่ยลูกก็คืออ่ะ ไปเลี้ยวเลี้ยวขอเลยเขาบ้านแน่นอนล่ะ
บัว
เลี้ยวลูกก่อน
อย่างซ้อนแบบยังนี่เนาะ
อยากจะนอนคิดอื่นอ่ะ
อืม อืม
นี่ฮะแก้ว ตัวแก้วพอ
แต่ไม่หัวนะก็บ้าสิ
เกี่ยวเนี่ย โลกมากินก็เลี้ยว ขึ้นหนึ่งสองเกลือสามเกลือกินหน่อยๆทีละหน่อย
แซ่บไปยัง
พี่ไปไหม
มกปากหนึ่งกับผักอันนี้ก็แซ่บ
ยาเต็มที่แล้วบ่แม่นนี่
อืมอืม
ลูกขยะเลย
อืม
ยิดบ่ล่ะ
รถเหี่ยว
ลูกเล่
บัว รถแถบนี่เดี๋ยว
ไม่เอากันแล้วไม่อ่อนแต่เอากันเนาะ
เอานี่ไปน้ำมาเกี่ยม
กินข้าวแซ่บกินข้าวนัวพี่น้อง
ไม่เกี่ยม
ย่านบ่จอยน้ำเพิ่นอยู่ดอก
กินรถ มือเขารถ
เดี๋ยวทุกคนตัวเสียบ
อืม แซ่บ อืม
ดินงามงามดินน้าน่ะ
นัวพี่น้อง
ปูมุดต้มบ่
มากินไปน้ำแล้วก็ต้อมไปน้ำค่ะมันก็บ่เลอะ มันคนกินข้าวแล้วต้อมไปน้ำในหัวดำแล้วสิยายไว้ขอบยังสิสุดๆเสีย น้ำเอาผักเอาหยังต้อมใส่
ลาบมาแทนไหนมาเอาตัวนี้ นะเอามาลาบ
เอาบักลิ้นไหมบ้าง
อืม
อืม เมื่อเมื่อไหร่ก้อยสู้เขากิน ตัวนี้พอตอนนี้หูดำปิดติบเข่าสามเดือนแล้ว
ปิดไปสามรอบแล้ว
<laughs> อิ่มเอาพอบ่มันอิ่ม คันอิ่มจะเสริมก็คือถึงไง ปิ้งเอากันแห้งๆดีได้แม่ ปิ้งดีๆแก้วตะเอิกนะปิ้งแล้ว
สี่
อืมไปซื้อปูนมาใหม่เพิ่นกัน ปูไปปูมาบ่แน่ได้แล้ว
อย่าปุ่น
อืม อืมพอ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  อิ่ม ผักกาดหินมาได้จังหวะพอดีนะแม่นะ
เอาลงออกมาแล้ว
กิน
ไม่ยาย
กินผักกาดหินกับหมก
ไฟร้านลงมาไหนด้วยยาย
อืม อืม เอาอิ่มแล้วอิ่มไปแล้วค่ะ
แก้ว เมื่อยิ้มดีในปิดสามรอบแล้วพี่น้องทุกคอ
เอ๊ะ ไม่เอา
น้ำก็เย็นๆซะละบัดเนี่ย อะไรแล้วค่ะมื้อนี้ก็สะเสริมกับหมาบ้านยุพีละค่ะยุน้ำตังเมื่อเกิดมื้ออื่นก็แล้วแล้วล่ะค่ะแต่ว่าก็จะได้มายุพีละเตรียมการเตรียมงานอีกหลายอย่างแล้วค่ะให้ต่อไปนี้ให้จะได้เริ่มเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไว้อีกหลายนะค่ะนั่นได้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สะเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ